สวัสดีครับ วันนี้จะมาเปิด เพราะ Warrior is นักรบ และสำหรับวันนี้เดี๋ยวเราจะเปิดให้ดู หก กล่องก็แล้วกัน คลิปจะได้ไม่ยาวเกินไป
โอเค
ส่วนที่เหลือเนี่ยเดี๋ยวอาจจะมีเอามาเปิดในไลฟ์อะไรแบบนี้
โอเค
อ่านะครับ แล้วก็แบ่งกัน สาม สาม ก็เดี๋ยวให้คนดูช่วยตัดสินหน่อยแล้วกันว่าใครเปิดได้ดีกว่ากัน
เฮ้ย คุณกล้าสู้ผมเหรอ
ได้ข่าวว่าดวงดี แต่ว่าตลิ่งชันนี่ผมก็ดวงดีเหมือนกัน
เฮ้ย สู้เหรอ ชีวิตคิดสู้เมียไม่ดีนะ
<laughs> และแน่นอนนะครับ คลิปนี้สนับสนุนโดยนัดการ์ดจำหน่ายการ์ดเกมนะครับ ใครที่อยากเล่น Battle of Talingchan นะครับ ไม่ว่าจะขายปลีกขายส่งก็ทักไปที่นัดการ์ดได้เลย ร้านนี้เป็นเจ้าใหญ่เลยนะครับ มีทั้งการ์ดเกมแล้วก็อุปกรณ์สำหรับการ์ดเกมครบครันมากๆเลยนะครับ และอีกหนึ่งผู้สนับสนุนของเรานะครับเจลลี่ไบนั่นเองนี่โอ้โห ขึ้นรูปให้ดีกว่านี่แบบนี้เลยนะครับเจลลี่ไบเนี่ยอยากที่จะสนับสนุนนะครับไม่ว่าจะเป็นวงการการ์ดเกมหรือว่าคอนเทนต์การ์ดเกมของพวกเรานะครับใครอยากลองกินใครหาอะไรกินด่วนๆที่มันอร่อยแล้วก็กินง่ายๆเนี่ยก็ลองสั่งเจลลี่ไบไปเลยนะครับเหมาะกับงานแข่งการ์ดมากๆเลยนะครับกินปุ๊บได้พลังงานไปแข่งต่อได้เลยเอาละครับตอนนี้เราพร้อมกันแล้วไปเริ่มกันเลยครับ
วันนี้คุณอยากได้อะไรครับ
ส่วนตัวผมอยากได้ซุนกวนที่มันหล่อๆ หรือเรียกว่าสวยดีวะ
หล่อเว้ย
เออซุนกวนนะครับซุนกวนใหม่
ใบแรกเข้าแฟ้มผมโอเคขอบคุณครับ
เห็นว่าเสียงเปลี่ยนนิดนึงขอโทษทีคือไม่สบาย
เสียงสอง
อืม เสียงสองใช่ครับ
มา
เปิดแบบเร็วๆเลยก็แล้วกันนะครับ ไปเนี่ยอีสานสลิงเกอร์ มีเพื่อนอยากเล่นอีสานสลิงเกอร์ เดี๋ยวลองดูว่าเราจัด deck ให้เขาได้ไหม
เฮ้ย ได้ agent แล้ว agent สมูท เราดูซิว่าเราจะได้ agent สมูทกันกี่ใบ
เออหกกล่องนี่ไม่รู้ได้กี่ใบเนาะปีศาจวานอนโอ้โหน่ากลัวจังวะ
โอ้ยทำไมหน้าตาน่ากลัวจังอะไม่ <laughs> ไม่กล้าใช้
<laughs> เด็กวานอนเด็กวานอน
เฮ้ย ไมเกรนวิวไมเกรน
เฮ้ยอีวิลไมเกนรู้สึกจะระดับ เอส อาร์ หรือ ยู อาร์ ยู อาร์ เลยนะครับ ระดับ ยู อาร์ ถ้า ยู อาร์ ของคุณออกแล้ว นี่วาฮาร่าสะพานบีฟรอสวาฮาร่าเนี่ย ตอนนี้เขาเขารับกันเยอะมาก
กิ่ง
เนื่องจากเก่งกันแล้วว่ายังไงก็เก่ง เฮ้ย ออกอีวิลไมเกนเซก
ออกอีวิวไมเกรนเสก
ยอดเยี่ยม ใช้เสียงเยอะไม่ได้ แต่ว่า นี่อีวิลไมเกนอย่างสวย โอ้โหสองใบแล้วนะ ถ้าจะเล่น
อ่ะ เอาไว้เล่นซุนกวน
ซุนกวนได้แล้ว
อ๋อเหรอ
ได้ได้จากบล็อกที่ทีมยักษ์ส่งมา
อ๋อกระต่ายตายวะ
เออ เฮ้ยอีวิลไมเกนเอ้ย เดี๋ยวก่อนผมแยกมาอันนี้ของฝั่งผมแหมไม่เกี่ยวกัน
เชผมยังไม่ออกหรอกนะเสกอ่ะโถ่เอ้ย
<laughs> หนึ่งในตัว top ๆที่หากันแน่ๆ เฮ้ย เรือเรือนี่ต้องการเรือเลย
ผมก็ได้เรือแล้ว ผมผมได้เรือให้คุณแล้วนะ
โอ้โห แยกแยกแยก
เฮ้ยหมดเร็ดเลยมอเด็ดเล็กมาแล้วมอเด็ดเล็กมาแล้ว
ก็แค่มอเดรต
ทำไม
ไอ้นี่เห็นหล่อไม่ได้ เอ้ยมนโท
เฮ้ยมนโท
โอเค โอ้โหไอ้บล็อกแรกผมชนะว่ะ
ซูมาอีไอ้ยได้มนโทแล้วมันชนะเลยเหรอวะ
ผม ผมไม่ ผมไม่รู้หรอกว่าคุณจะได้เสกอะไรแต่บล็อกแรกผมมันไม่น่าดีกว่าผมแล้วมั้ง
ไอ้นี่มันของผมว่าไอ้ไมเกรนเนี่ย
เฮ้ยโอ้เออว่ะไมเกรนของเขาด้วย
ต่อยต่อยต่อย
ไมเกรนไม่ใช่ของผมนี่หว่ามั่วมั่ว
มั่วมั่วมั่ว ตื่นเต้นจังอ่ะมาฤตยูเทวีธรรมดา
อ่า ไอชิดอโยธยาเนี่ยก็ถือว่าเป็นใบที่ต้องมี
ผมว่าผมไป ยู อาร์ เอส อาร์ ผมดีกว่าคุณนะเนี่ย
ยู อาร์ เขาดีกว่าจริงๆเนี่ยสามตัวนี้ผมมี มนโทใบหนึ่ง
เฮ้ย
คนดูช่องผมอาจจะชอบ เฮ้ย
การสละชีพของเทพธิดาเสกว่ะ
ก็ต้องเรียกว่า ส่วนตัวผมเชื่อว่าคนดูช่องเราเนี่ยชอบ Evil Migraine
เจ้าอีไมเกรนมากกว่าผมก็รู้สึกอย่างนั้น
<laughs> แต่ใบนี้ผมก็ผมก็ชอบผมก็ชอบ
จะใช้เออ
เพราะว่าเราเล่นวาฮาร่าอยู่แล้ว อ๋อเนียจัง
เฮ้ยเนียจังว่ะเอ้ยมันชนะแล้วว่ะแม่งได้เนียจังด้วยแล้วแล้วคือได้ไวฟูสองใบติดเลยอะ
เนียจัง แต่ผมว่าสองตัวนี้กับอันนี้มันมันก็
ถ้าพูดถึงว่าไวไวฟูมันก็นี่ชนะแล้วนะ
คุยกันได้นะ อ๋อ
ใช่ไหมล่ะ
เออเออเออไม่รู้อ่ะ คนดูมองว่าไงอ่ะ เดี๋ยวดูว่าเรายังเหลืออีกสองกล่อง เดี๋ยวตัดสินกันตอนนั้นก็ได้เฮ้ย
ได้
โคอีสานนูน
อันนี้ผมขอเก็บเข้ากล่องนี้ก่อนนะ
ครับ
ใบธรรมดา
โอเค บัลลังก์โอดิน อันนี้ก็ของดี อ้าว บัลลังก์โอดินเหมือนกัน
บัลลังก์โอดินเหมือนกันแต่เป็นเสก มาตั้งแต่ซองแรกเลยว่ะ
โอ้โห ของเขาเป็นของเขาเป็นบล็อกแห่งวาฮาร่าว่ะ
เออว่ะทำไมมันมันบอกให้ผมเล่นวาฮัลล่าแหละ
เป็น deck แรกเป็น deck แรกที่เขาเล่น
จริงแต่สนุกมากเลยนะคือแบบมันถอดสมองดีอะ อ่ะชาโค ค่อยมาดูพูรินอล เอ๊ะเด็กไมเกรนเราก็ มาเหมือนกันนะเนี่ย
อืม
ชาโคพูรินอลแล้วก็ไมเกรนสองใบใช่ปะ
ใช่ แต่ต้องมี overdose ด้วย deck ไมเกรนเฮ้ย ดาบเอ็กคาลิเบอร์เว้ย
เฮ้ยดาบเอ็กคาลิเบอร์ อ่ะการสละชีพของเทพธิดาใบธรรมดาก็สวยด้วย
เออ สวยใช่ ผมก็ชอบ โอ้โหโจโฉ
โจโฉว่ะเอ้ยมันมัน waifu จังวะไอ้ขึ้นเปิดได้แต่ waifu
<laughs>
เล่าปี
เบิ่มเบิ่มคือลือ
มีแต่ซุนซุนกวนออกมาเอ้ยออกครบแล้วซุนกวนเล่าปีโจโฉ
เออ อย่างน้อยได้ผู้นำก๊กเว้ย อุ้ยอีวิลไมเกรน
โจโฉ
โอเค
ผมว่าไมเกรนครบสามใบแล้วนะ
แต่ไมเกรนตัวนี้ผมว่าผมจะไม่
ไม่ใช้
ไม่ใช้ไม่เอามาเล่น คือผมรู้สึกว่า Evil Migraine ตัวเซกเนี่ยนะครับ เออ เป็นตัวที่ทำฟอยล์ยากมาก ดูจากลายเส้นนะครับ ผมคิดว่าทำฟอยล์ยากมาก แต่ว่าเขาทำฟอยล์ออกมาได้สวยเนาะเฮ้ย เนียจัง
มัน waifu จริงๆว่ะควินมันเปิดได้แต่ waifu จริงๆอ่ะ
สาวๆอ่ะสาวๆ เออ
อ่ะผมได้มนโทอีกใบแล้วเว้ย
เฮ้ย สุดยอด
มนโทสองแล้วเก่งนะเด็กยักษ์อ่ะ
เก่งมาก เก่งมาก มนโทเก่งมากๆ
คนขายอยู่ห้าร้อยตอนนี้ บาโต
โจโฉซ้ำ
โตโช เจ๊
จะเป็นตัวเดียวที่เราเอาไปขายแล้วกัน
พี่อยากได้นมไหมล่ะพี่ก็อยากได้ หล่อๆน่ะกล้ามๆน่ะปะโถเอ
แหมมีแต่สาวๆเว้ย
้ย
โจโฉมาเยอะมากโจโฉมาอีกแล้ว <laughs>
โจโฉของแท้จบแล้วครับ
ของผมเหลืออีกสองสามซอง แต่ซองแกะง่ายขึ้นก่อนหน้านี้โอ้โหแกะโคตรยาก
เข้าใจว่าทำมาเกิด โอ้ กูแพ้แล้วกูแพ้เลย แพ้เลยโดนน็อกเอาท์เลย เรียกว่าสิบแต้ม
<laughs> น็อกเอาท์
เออ
ต่อยสักที
เออยอมใบนี้ยอมทั้งจริงๆทั้ง ซี ซี เนี้ยเอ้ยไม่ใช่ทั้ง bt08 เนี่ยมนโทคือ
number one
number one ยอม
คิดคิดว่าราคาแซง cardboard rare
มีคนขายอยู่เจ็ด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 อ่ะ
เนี่ยเปิด unbox มาสองอันล่าสุดนะจะขอความเห็นคนดูไม่เคยต้องขอความเห็นเลย มันแบบว่าชัดแจ้งเข้าเป้าทุกดอก <laughs> ผมชนะเรียบร้อยเออเปิดได้แต่สาวๆจริงๆแล้วปิดท้ายด้วยตัวที่โหดที่สุดเดี๋ยวพวกผมไปจะไปใส่ซองกันอะไรด้วยตัวเองก็แล้วกันนะคลิปนี้คงจะไม่ตัดอะไรเยอะแยะเพราะว่ามันเยอะเนอะอยากจะรีบลงให้ทุกคนได้ดูกันนะครับแล้วก็เดี๋ยวจะรีบเอาไปจัดเด็คและนำมาเล่นนะครับวันนี้ขอบคุณทุกคนที่แวะเข้ามาดูกันสวัสดีครับ
จริง ขอบคุณนะคะ บ๊ายบายเจอกันใหม่
หกบล็อกได้มนโทได้ Evil Migraine สุดยอดมากๆ ยังมีเหลืออีกนะแต่ไม่รู้ว่าที่เหลือเนี่ยจะเปิดหรือจะเก็บดีเนี่ยมันมันได้ขนาดนี้แล้วโอ้โหสุดยอดมาก